ก่อนหน้านี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านชาวช่องเขาตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็อยู่อย่างหวาดผวาเพราะว่ามีโจรครับตระเวนขโมยวัวของชาวบ้านแล้วก็ไปชำแหละขายแล้วก่อเหตุใน2หมู่บ้านเลยนะครับหลังจากนั้นตำรวจรวบตัวผู้ต้องหาได้ส่งฝากขังหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อช่วงบ่าย 2ที่ผ่านมานักโทษคนนี้หนีออกจากเรือนจำนะครับนายโกวิทหรือโกกวดขุนทศอายุ 42 ปีครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกับพวกอีก2คนฆ่าและชำแหละวัวในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ชำแหละเนื้อจนเหลือแต่ซากกับส่วนหัวครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ไปก่อเหตุต่อเนื่องกับวัวที่ 2 ในอีกอำเภอหนึ่งครับในวันที่ 24 พฤษภาคมอำเภอเมืองนะตำรวจตามคดีนี้อยู่ 3 วันที่สุดแล้วจับกุมตัวได้ขณะที่นายโกหรือนายโกวิทเนี่ยเตรียมหนีเข้ากรุงเทพผู้ต้องหามีทั้งหมด
ค่ะ
3 คนนะครับตำรวจก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลแล้วก็ถูกส่งตัวไปควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อเวลาบ่าย 2:30ที่ผ่านมานายโกอาศัยจังหวะที่ผู้คุมเผลอค่ะเขาปีนข้ามกำแพงด้านหลังเรือนจำซึ่งเป็นป่าติดกับเขากระโดงหลบหนีกำแพงเนี่ยพบแค่ผ้าห่มสีน้ำเงิน2ผืนผูกติดกันนี่ห้อยไว้แบบนี้แล้วก็ผูกติดกับรั้วลวดหนามที่อยู่บนกำแพงความสูงประมาณ4 เมตรกว่านะก็คาดว่าเนี่ยโหนผ้าห่มที่ต่อกันมาเนี่ยแล้วก็โรยตัวลงมากระโดดลงมาจากนั้นถอดเสื้อยืดที่สวมทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีไปนะแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเห็นครั้งสุดท้ายคือถนนสายสู่ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ใกล้กับเขากระโดงค่ะ
ครับนะฮะขณะที่นายโกวิทเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นสีเขียวกรมท่าแล้วก็ใช้ผ้าสีขาวเนี่ยโพกที่หัวตอนนี้ตำรวจทุกพื้นที่ได้ระดมกำลังสกัดจับแต่ยังไม่พบตัวนะครับคนนี้ใช่ไหมนี่ที่ใส่กุญแจมือนะคุณผู้ชมใครเห็นหน้าตาแบบนี้แถวๆในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์หรือเห็นใครผิดสังเกตนะดูแบบมีพิรุธเอาเป็นว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลยนะครับเพราะตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้ครับ
เนี่ย ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ